สวัสดีครับแล้ววันนี้อยู่ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์วันนี้ผมพามาอยู่กับรถรีโว่อีกหนึ่งคันรถคันนี้นะครับเป็นตัวปรับโฉมใหม่แล้วตัวรถเป็นสีขาวมุกด้วยรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่กับรถ Revo ปี 2018 ตัวรถเนี่ยปรับโฉมใหม่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วรถคันนี้เป็นสีขาวมุกสภาพเดิมเลยสภาพดีเนี่ยเป็นสภาพเนียบๆเราไม่ได้มีการแต่งเติมเลยทั้งนั้นรถคันนี้นะครับผมเปิดราคาเพียงแค่ 519,000 บาทลูกค้าที่มีเครดิตดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ 2.79% เท่านั้นนะครับโอเคไปพูดพาทำเทมพาไปดูรายละเอียดด้านหน้ากันนิดนึง รายละเอียดด้านหน้ารถคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าใหม่ ที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมตัวไฟเนี่ยเป็นไฟของเดิมนะครับพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง พร้อมตัวครอบโครเมียมด้วยตัวนี้เนี่ยตัวไฟทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นของเดิมนะครับไม่ได้มีรอยลอกรอยถลอกรอยขูดขีดอะไรทั้งนั้นแต่มาดูด้านข้างตัวรถกันต่อ รายละเอียดด้านข้างรถคันนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวแม็กที่เป็นแม็กอลลอยตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กขอบ17นะครับพร้อมกับตัวยางเนี่ยเป็นยางติดกับรถยางเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยเป็นยางปี 2018 นะครับเป็นยางติดกับรถเลย ด้านข้างมาพร้อมกับตัวบันไดข้างและตัวโครเมียมที่กระจกและที่ ขอบประตูนะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีรอยลอกรอยถลอกนั้นรถเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆผมพาไปดูรายละเอียดด้านในกันนิดนึงรายละเอียดภายในรถคันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่เบาะกันก่อน ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับไม่ได้มีรอยลอกรอยขาดรอยถลอกอะไรทั้งนั้นนะครับตัวนี้จะเห็นได้ว่าตัวเบาะผ้าเนี่ยก็จะไม่ได้มีคราบอะไรเยอะแยะนะครับ สภาพเนี่ยสวยงามเลย ตัวไปดูในส่วนของแผงคอนโซลต่อตัวแผงคอนโซลนะครับไม่ได้มีรอยลอกรอยขูดรอยขีดอะไรทั้งนั้นนะครับ แผงคอนโซลยังอยู่ในสภาพดีเช่นกันกับเทปวิทยุและแผงแอร์นะครับ ยังอยู่ในสภาพเนียบๆเลยไปดูในตัวเกียร์กันต่อตัวเกียร์รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาที่เป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีด Eco Mode และ Power Mode สามารถใช้การได้ตามปกตินะครับ ไปดูในส่วนพวงมาลัยและเลขไมล์กันต่อโอเค เลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ 58,000 กิโลตัวรถยังเหลือประกันศูนย์อยู่1ปี ปี 2021 นะครับสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ตามปกติทุกอย่างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แล้วตอนนี้เป็นก้าน minor change นะครับตัวก้านเนี่ยปรับใหม่นิดนึง ไปดูในส่วนซอกในแผงประตูกันต่อนะครับ ซอกในแผงประตูรถคันนี้จะเห็นได้ว่าตัวรอยน็อตเนี่ยไม่ได้มีการขันเม็ดอาร์คต่างๆยังคงอยู่ครบ ประกันศูนย์เหลือขนาดนี้เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าสภาพเนี้ยบๆสีขาวหายากมากๆรถรุ่นนี้ไปดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับ พาชมในส่วนความงดงามด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายสติกเกอร์ Toyota Hilux Revo ยังคงอยู่ครบโครเมียมเนี่ยยังคงอยู่ครบ ตัวโครเมียมตรงนี้ไม่ได้มีรอยลอกรอยขูดรอยขีดนะตัวไฟเนี่ยยังคงเป็นไฟเดิม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวเม็ดอาร์คด้านหลังกันต่อ เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีรอย ตัวเม็ดอาร์คเนี่ยยังคงอยู่ครบ สภาพเนียบๆเลยนะครับรถคันนี้สภาพสวยมากๆโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับรายละเอียดห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับรถคันนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องที่เป็นเครื่อง 2004 ตัวนี้มาพร้อมกับตัวเบรก ABS แล้วเป็นตัว J พัดนะครับคันนี้จะได้ว่าสภาพเครื่องเนี่ยยังแห้งๆอยู่เลยเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูในส่วนเครื่องยนต์ภายในกันต่อนะครับจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีรอยลอกรอยถอดน็อตอะไรทั้งนั้นนะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมเครื่องแห้งๆสภาพเนียบๆโอเคไปดูตรงคานหน้ากันต่อนะครับคานหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ายังคงมีรอยที่เป็นรอยพลาสติกอยู่ นะตรงนี้จะเป็นรอยที่เวลาฝาโปรงพับลงมาเขาจะเป็นรอยแบบนี้นะครับเป็นร่องเดิมเลยถ้าเป็นคานหน้าเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะไม่มีรอยแบบนี้นะครับ ตัวรอยน็อตฝาโปร่งก็ไม่ได้มีการขันฝาโปร่งเป็นของเดิม โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ครบ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนแผ่นเพจสติกเกอร์มอกต่างๆอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้ เช็คประวัติศูนย์ในทุกอย่างตามปกติ สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวย้ำราคาลูกค้ากันหน่อยแล้วกันรถคันนี้ผมเปิดราคาเพียงแค่ 519,000 บาท ลูกค้าเนี่ยได้อะไรไปบ้างบอกไว้เลยว่ารถคันนี้ยังเหลือประกันศูนย์อยู่เต็มๆ1ปีเต็มนะครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานตลอด1ปีลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับมีบริการส่งรถให้ถึงบ้านพร้อมเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยพูดง่ายๆคือดูคลิปนี้ ถ้าลูกค้าไม่ตัดสินใจมาดูรถเองนะครับผมสามารถไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านได้เลยโอเคพูดมายาวขนาดนี้แล้วถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมมาที่ Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดรถใหม่ที่จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ